ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มายกอ้อยครับ บ่มีรถคีบคือเพิ่นครับ เราก็ต้องใช้เครื่องมือเท่าที่มีนี่แหละครับ ครับ นี่แหละครับ ก็เอาแนวยกมันนะครับ มายกอ้อยแทนครับ ก็ใช้สายสเตย์ครับ สี่เส้น เส้นละ 2 เมตรครับ ก็โอเคดีเลยครับ สำหรับผู้งบน้อยครับ เฮาบ่มีเงินซื้อคีบคือเพิ่นครับ เฮาก็เฮ็ดไปประมาณนี้นะครับ ครับ เต็มหกล้อครับ อ้อยประมาณ 8 ตันนี่แหละครับ ขึ้นเต็มรถแล้วก็อยู่ราวๆ นี่แหละ เพราะว่าตามเคยขึ้นมากอะ แต่เก่าก็ว่าอยู่ประมาณนี้ ก็โอเคเลยครับ ราคาอ้อยก็ราคาดีครับ มันก็ราคาดี อ้อยก็ราคาดี อันนี้มันก็อยู่ ไอ้อ้อยก็ราคาอยู่ 1,900 ครับ คือบ่ได้เกี่ยวกับราคาในโรงงานเลยครับ อันนี้คือไปขายเงินสดเลยครับ อยู่ร้านคนไทยเขาเจ้ารับซื้ออยู่ครับ 1,900 ครับ อ้อยสด ส่วนอ้อยไฟไหม้ก็ 800 ครับ อยู่เขตสารคามนี่แหละครับ แถวบ้านหนองโกนี่แหละครับ บ้านวังกุงบ้านนี่แหละครับ เขาจะซื้อ มีหลายร้านเลยครับ หลายรับซื้อครับ มันก็สิมีร้านหนึ่งอยู่บ้านหนองโนครับ นี่ผมส่งไทยโฮงครับ ร้านบ้านหนองโน สู้เขาน้ำตาลพุ่นละครับ มิตรผลมาแล้วครับ ส่วนของมหาวังนี่ครับ ผมบ่ได้ไปเลยครับปีนี้ เพราะว่าอ้อยผมบ่หลาย ก็รถสุดท้ายแล้วครับ ส่วนที่เหลือก็จ่งไว้ถ้าปลูกครับ อ้อยอยู่อีกแปลงหนึ่งก็จ่งบ่ได้แล้วครับ จัก 2 ตันกว่าเนี่ยนี่ละ จ่งไว้ เอาไปถ้าไปสาม เอาไปสามเนี่ยครับ ไว้ถ้ามันเหลือก็ไว้ถ้าลงปลูกอีกจังไหม พุ่นละครับ ฝนลงพุ่นละ ให้ดินมันซุ่มพุ่นละครับ เบิดอ้อยแล้วครับปีนี้ อ้อยบ่หลายครับ ซื้อพันธุ์เพิ่นมาปีกายก็ 2 ตัน ปีนี้ก็ตัดไปปลูกแน่แล้วก็เหลือก็ขนไปขายครับ ก็ประหยัดแรงงาน ใช้กำลังคนน้อยลงครับ ไคแน่อยู่กว่าเก่าอยู่ ผมคร่าวๆ ว่าอยู่ประมาณ 8 ตันนี่แหละ